ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในตอนที่ 3.2 นะครับเป็นตอนแยกของ แนวทางการกรอก แบบวท.1 วท.2 และวท.3 นะครับ ซึ่งคุณครูได้ฟังไปแล้ว2แบบนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยยังไงก็สามารถโพสต์ถามไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูการกรอกวท.3นะครับสำหรับวท.3 นี้เราจะทำเมื่อ เราประเมินครบ 5 ปีการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ยื่นขอแล้ว นะซึ่งจะอยู่ในกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะออกไปจากโรงเรียนนะครับก็จะทำวท.1 กับวท.3 เนี่ยควบคู่กัน พร้อมกันในช่วงนั้นนะครับวท.3 กว้างๆเลยก็คือเป็นการสรุป การตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมด นะครับจากวท.1 และก็เป็นการสรุปผลการปฏิบัติงานที่ประเมินมาในแต่ละ ปีการศึกษา ในวท.2 นะครับทั้งหมด 5 ปีการศึกษาเอามาใส่สรุปนะครับซึ่งตามแบบฟอร์มเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของท่านผู้อำนวยการแต่ว่ากันจริงๆนะครับคุณครูที่เป็น ผู้ขอรับการประเมินเนี่ยก็ต้องทำให้ท่านนะครับแล้วก็ผอ.ก็จะเป็นคนเซ็นด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีกรรมการกลั่นกรองประธานกรรมการกลั่นกรองนะครับเซ็นร่วมด้วยในนั้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตา ของแบบวท.3 เป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะฮะ แต่จะมีตัวแบบฟอร์มแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการกรอกให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตสลับ จอนิดนึงนะครับ จากแบบที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นแบบวท.3 ก็ท่านใดยังไม่มีไฟล์3ตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ เพจศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูโรงเรียนบางละมุงนะครับหรือจะเข้าไปที่ไซต์ ของศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับเขาเขียนไว้ชัดเจนนะฮะว่าสำหรับผู้อำนวยการสถานศึกษาก็คือไม่ใช่ให้ผู้อำนวยการทำนะครับคุณครูต้องทำขึ้นไปแล้วก็ผู้อำนวยการจะเป็นคนลงรายละเอียดหรืออาจจะมอบหมายให้คณะกรรมการนะครับดำเนินการให้ก็จะประกอบด้วยนะครับ ข้อมูลผู้ขอ เราก็จะลงในปี สุดท้ายนะครับปีที่ 5 ที่เราจะยื่นขอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ นะครับ รับเงินเดือนอันดับคศขั้นเงินเดือนท่านเท่าไหร่ณปัจจุบันนั้นนะครับแล้วก็ระหว่าง 5 ปีนี้ถ้าในช่วงสุดท้ายถ้ามีการย้ายโรงเรียนนะครับ สถานศึกษาก็จะเปลี่ยนไป นะสำนักงานเขตพื้นที่ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ผู้ขอนะครับ ถัดมาครับหัวข้อที่2นะครับผลการตรวจสอบคุณสมบัติ เราก็จะทำตารางให้ นะครับแล้วทางกรรมการเนี่ยก็จะมาตรวจว่า ในการประเมินครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายนี้หมายถึงครั้งที่6นะครับ5ครั้งแรกจะเป็นการประเมินตามรายปีการศึกษานะครับนั่นคือการจัดทำวท2ไล่ไปเรื่อยๆพอครบ5ปีเรียบร้อยท่านประเมินปีการศึกษาสุดท้ายที่5เรียบร้อยแล้วท่านก็จะเตรียมเอกสารทุกอย่างเพื่อยื่นขอแล้วนะครับตรงนี้แหละเราจะมีการตรวจสอบรอบสุดท้ายก็คือครั้งที่6นะครับเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดอีก1ครั้งนะครับก็จะประกอบด้วยระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของท่าน นะครับไม่น้อยกว่า5ปีนับจากวันที่ยื่นคำขอนะครับอันนี้เราก็จะดูหลักฐานได้ไม่ยากนะครับเราก็จะดูจากกพ7ดูจากกพ7นะครับแล้วก็เราก็จะดูจาก เรื่องของ คำสั่งแต่งตั้งนะครับหรือคำสั่งในการ เลื่อนหรือมีวิทยาฐานะนะครับ ถ้าครบระยะเวลานะครับกรรมการก็ ท่านมีคุณสมบัติตรงนี้นะครับก็ทำเครื่องหมายถูกแต่ถ้าขาดคุณสมบัติก็ต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าขาดเพราะเหตุผลอะไร นะครับซึ่งตรงนี้คุณครูก็ต้อง สามารถที่จะสอบถามได้ว่าขาดเพราะ ยังยื่นไม่ได้ ขาดไป3เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระบุให้ชัดเจน อันที่2นะครับเป็นเรื่องของชั่วโมงการปฏิบัติงาน ในช่วงระยะเวลาย้อนหลังนะครับ5ปี จากวันที่ยื่นคำขอ คุณครูสังเกตคำนี้นะครับ นับจากวันที่ยื่นคำขอนะครับ ถ้าท่านยื่น 17 พค 65สมมุตินะครับ อันรอบปีของท่านก็จะถอยหลังลงไปจาก 17 พค 65โอเคไหมครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ ปีการศึกษาใช่ครับ แต่ถ้าท่านยื่นตรงตาม รอบปีของท่านเองนะครับเช่นท่านไปยื่น1 ตค 65อันนี้ก็จะเป็นตามรอบ ปี ในการครองวิทยาฐานะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในการนับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับท่านต้องกำหนดเวลาตัวเองว่าจะยื่นแบบไหน นะถ้าท่านสะดวกในการนับแบบปีการศึกษาเพื่อให้มันตรงกันนับง่ายท่านก็ต้องยื่นตามปีการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนตัวเองให้ดีนะครับซึ่งในการยื่นจริงๆอาจจะไม่17เป๊ะก็ได้นะครับอาจจะเลยไป20นะครับหรือไปปลายพฤษภาก็ยังพอได้นะครับส่วนรอบปีในการนับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆนะครับคล้ายๆกับปีการศึกษา โอเคนะครับก็มีเกณฑ์อยู่นิดนึงนะครับใน2ตัวนี้ ถ้าเป็นชำนาญการชำนาญการพิเศษนะครับต้องไม่น้อยกว่า800ชั่วโมงต่อปีย้ำนะครับ ย้ำตัวนี้นะครับ ชั่วโมงนะครับ800 ชั่วโมงต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าจัดการเรียนการสอนเป็นคาบเรียนท่านก็ต้องคำนวณเปลี่ยนเวลาทุกอย่างให้เป็นชั่วโมงนะครับรวม5ปีไม่น้อยกว่า 4,000 ชั่วโมง นะครับนี่คือเกณฑ์ที่กำหนดไว้ท่านอาจจะได้เฉลี่ยปีละ850นะครับไล่ไปเรื่อยๆรวมกันก็ได้เกินก็ถือว่าผ่านคุณสมบัตินะครับ คราวนี้มีนิดนึงนะครับถ้าท่านยื่นขอ ที่มีช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับช่วงเปลี่ยนผ่านเช่นมีปี58 59มาเอี่ยวด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ของท่านไม่ถึง800อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าก่อนประกาศเกณฑ์เราไม่ทราบท่านอาจจะสอนหรือปฏิบัติงานไม่ถึง800ชั่วโมงเช่น750อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเอามารวมกับ ปีที่ประกาศเกณฑ์แล้ว นะครับก็จะรวมกับปี60ถึง62แล้วท่านมีเกิน 4,000 ก็ถือว่าผ่านคุณสมบัติ นะครับส่วน เชี่ยวชาญพิเศษนะครับไม่น้อยกว่า900ชั่วโมงต่อปีนะครับรวมแล้วไม่น้อยกว่า 4,500 ชั่วโมง นะครับถ้าผ่านคุณสมบัตินี้ก็ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องระบุนะครับว่าปีไหนไม่ผ่าน โอเคนะครับ ต่อไปครับ 2.3 การมีวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับอันนี้ก็จะดูจากกพ.7 เช่นเดียวกัน นะครับว่ามีโทษวินัยอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะยาก นะครับ 2.4 นะครับการพัฒนาตามหลักเกณฑ์ที่กคศกำหนดในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง5ปีนับจากวันยื่นคำขอ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับใช้คำว่านับจากวันที่ยื่นคำขอ ก็ทำนองเดียวกับที่ผมพูดไว้ข้างบน ยื่นคำขอวันไหนนับจากวันนั้นลงไป5ปี ยื่นตามปีการศึกษาหรือรอบปีท่านก็ต้องกำหนดตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ต้องอิงว22/2560 กับว14/2561 นะครับใช้คู่กันนะครับ ตัวนี้ปลดล็อกนะครับ นะปลดล็อกอะไรปลดล็อกเรื่องของเวลาขั้นต่ำ นะครับเมื่อก่อนนี้ว22บอกว่าต้องไม่น้อยกว่า12ชั่วโมง นะครับไม่เกิน20ชั่วโมงตอนนี้ปลดล็อกแล้ว นะครับท่านก็สามารถพัฒนา จำนวนกี่ชั่วโมงก็ได้นะครับและนำมาคิด นี่ถ้าขาดคุณสมบัติก็ต้องบอกนะครับขาดเพราะอะไรเช่นเดียวกัน โอเคนี่คือหน้าแรกนะครับที่เราจะต้องดำเนินการตรวจสอบโดยหน้าที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ นะครับกับท่านผู้อำนวยการ ถัดไปครับหน้าที่2จะเป็นข้อที่5นะครับผล การประเมินที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 5 ปีการศึกษานะครับ อันนี้ 5 ปีการศึกษา อันนี้ไม่ได้นับตั้งแต่วันที่ยื่นคำขอนะครับ ท่านต้องดูว่า 5 ปีการศึกษานับจากวันที่ท่านยื่น ถอยหลังลงไป 5 ปีการศึกษา โอเคไหมครับ อย่างเช่นท่านยื่น สมมุติท่านยื่นวันที่ 17 พค 65 ซึ่ง 17 พค 65 เนี่ยอยู่ในปีการศึกษา 65 ถูกไหมครับ แต่ยังไม่สิ้นปีเพิ่งเริ่มต้นปีเอง เพราะฉะนั้นปีที่เราจะดูนะครับก็ตั้งแต่ 64 ลงไปนะครับ 64 63 62 61 60 นี่จะดูแบบนี้ โอเคนะครับ เราก็ต้องประเมินในช่วงเวลาวางแผนมาว่า 60 ถึง 64 เราประเมินผ่านไม่น้อยกว่า 3 ปีการศึกษาไหม การผ่านไม่จำเป็นต้องติดกันนะครับ อาจจะผ่าน 1 แล้วก็ไม่ผ่าน 2 3 แล้วก็ไม่ผ่าน 4 5 ทีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่ามีคุณสมบัติ ถ้าไม่มีก็ต้องระบุไปว่าขาดเพราะอะไรนะครับ ต้องระบุให้ชัดเจน นะครับ จากนั้นก็มาลงชื่อนะครับ กรรมการตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นมติของทั้ง 3 คนนะครับ ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนไหมนะครับ แล้วกรรมการก็จะ ลงชื่อ ซึ่งกรรมการชุดนี้เป็น ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ นะเข้ามาตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งอาจจะเป็นกรรมการชุด ที่ตรวจวถ2ก็ได้นะครับ หรือทางโรงเรียนตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อ ดูเรื่องคุณสมบัตินะครับ ประธานก็อาจจะเป็น รองฝ่ายบุคคลนะครับ ก็เข้ามาร่วมตรงนี้ได้นะครับ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของวิทยาฐานะ นะครับ เป็น คณะทำงานนะครับ ก็โรงเรียนสามารถตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติได้ นะหลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ความเห็นของผู้อำนวยการ นะครับ ความเห็นของผู้อำนวยการ ถ้า คุณครูที่ยื่นขอนะครับ ขอคศ2หรือคศ3แล้วผอ.เราเป็นคศ3ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนฝั่งนี้ ก็จะไม่ต้องกรอกอะไรทั้งสิ้น นะครับ เพราะว่าผอ.มีวิทยาฐานะเทียบเท่าหรือสูงกว่าที่ขอนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ากรณีที่มีการขอคศ4เข้ามานะครับ ขอ วิทยาฐานะ เชี่ยวชาญแล้วผอ.เราเป็นคศ3อันนี้ผอ.ยังทำไม่ได้ นะครับ ยังไม่สามารถลงนามได้ ซึ่งตรงนี้เราต้องรู้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ทำหนังสือ แจ้งไปทางเขตพื้นที่นะครับ เพื่อแต่งตั้งบุคคลภายนอก นะครับ มาร่วมประเมิน นี่นะครับก็จะเห็นไว้ในสีฟ้านะครับ ความเห็นของผู้ร่วมประเมิน ก็จะมาร่วมประเมินในวันนั้นด้วยนะครับไม่ต้องมาทุกปีนะครับอันนี้มาคือครบ5ปีแล้วในปีสุดท้ายมาแล้วก็ดูว่า ผ่านไหม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านนี้จะต้องมีตำแหน่งเป็น เชี่ยวชาญ นะครับถึงจะประเมินคศ4ได้โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบในการกรอกตรวจสอบคุณสมบัตินะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหน้าหนึ่ง นะครับอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเอกสารแนบท้ายวท3นะครับสำหรับข้อ 2.5 จะต้องลงคะแนน ระดับคุณภาพให้ครบ นะครับว่าระดับคุณภาพได้เท่าไหร่บ้าง นะครับเช่น นางสาว A นะครับขอประเมินมาแล้วปีที่1ตัวชี้วัดต่างๆนะครับได้เท่าไหร่บ้าง3 3 3 2 3อะไรแบบนี้นะครับลงมาให้ครบ3 3 2 3 3ผมก็จะกรอกประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงมาทุกอย่างให้ครบเลยโดยเอามาจากไหน ก็เอามาจากวท2ครับ เอาจากวท2ทั้ง5ปีนะครับเอามาลงกรอกให้ครบ ตรงนี้ก็จะมาสรุปว่าผ่านไหม นะครับถ้าผ่าน3ใน5นะครับ3ใน5ก็ถือว่ามีคุณสมบัติ โอเคไหมครับ แล้วก็ลงชื่อ ถ้ามีผู้ร่วมประเมินในกรณีที่ผอ.มีวิทยาฐานะต่ำกว่าก็ลง2ที่ นะครับแต่ถ้าผอ.มีวิทยาฐานะ เท่าหรือสูงกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผอ.ก็ดำเนินการนะครับก็ลงที่เดียวได้เลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็น เกณฑ์การตัดสินนะครับซึ่งตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับดูให้ดี นะส่วนเกณฑ์การตัดสินเนี่ยผมจะมาอธิบาย ในคุณสมบัติในคลิปต่อๆไปนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องได้คะแนนสูงๆก็ได้นะครับถ้าเรามีระดับคุณภาพแค่ขั้นต่ำของเขาก็ถือว่าเราผ่านเกณฑ์ได้ เหมือนกันนะครับ โอเค ที่บอกไว้เพราะว่าบางทีมีกรรมการที่ไม่เข้าใจหลายๆท่านที่ไม่ได้ดูเกณฑ์การตัดสินนะครับท่านก็จะไปแนะนำให้คุณครูทำเอกสารเพิ่ม อีกเพื่อให้ได้ระดับ4ระดับ5นะครับทั้งๆที่ท่านประเมินแค่ ชำนาญการหรือชำนาญการพิเศษแค่นั้นเองซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องถึง นะครับบางตัวชี้วัดเราอาจจะได้1เราก็ผ่านนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับสำหรับเรื่องของการกรอกวท3นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ โพสต์ถามนะครับในใต้คลิปได้นะครับหรือถ้าท่านอยู่ในกลุ่ม LINE ว21กับครูจักรกิจนะครับก็สามารถโพสต์ถามในนั้นได้เช่นเดียวกันครับวันนี้ก็คงจะพบกันไว้เท่านี้นะครับก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับคุณครูนะครับ หลายๆท่านนะครับที่พยายามพัฒนาตนเองพัฒนาวิทยาฐานะอยู่นะครับก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ